秀知院学園、周知の事実。みんな憧れの生徒会。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งในวันนี้คือสกู๊ป Doraemon กันนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นรวมฉากเรื่องซวยๆที่แม่โนบิตะเคยเจอมานะครับแน่นอนว่าแม่โนบิตะก็เป็นตัวละครที่เหมือนจะกึ่งเป็นตัวร้ายของ Doraemon เนาะอย่างเคยเล่าไปเมื่อคลิปก่อน เพราะว่าเป็นคู่ปรับโนบิตะนะครับเวลาโนบิตะทำเรื่องไม่ดีอะไรเนาะ แต่บางครั้งเนี่ยโนบิทามาโกะเนี่ยก็มักจะเจอเรื่องซวยๆนะครับและร้อยทั้งร้อยเนี่ยมันจะมาจากของเสียงของ Doraemon แน่นอนนะครับที่มาทำให้แม่ซวยไปด้วยนะครับซึ่งอาจจะเป็นความไม่ตั้งใจความไม่ตั้งใจหรือความสะเพร่าของทั้งโนบิตะและ Doraemon เองในคลิปนี้ก็มาดูกันว่ามีตอนไหนบ้างครับที่คุณแม่นั้น เจอเรื่องซวยๆมานะครับตอนแรกมาจากตอน การต่อสู้ของเหล่าแม่ๆทั้งหลายตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นซวยนะ แต่ ก็รับผลกระทบส่วนหนึ่งมาจากของเสียงของ Doraemon นะครับโดยเปิดมาเนี่ย Doraemon ก็นอนหลับอย่าง happy นะครับ จนกระทั่ง โนบิตะก็โดนดุมาตามระเบียบ โนบิตะกลับมาก็แบบเหมือนหมดอะไรตายอยากเหมือนเดิมนะครับกะว่าอะ นอนแล้วไม่ทำอะไรนะครับ Doraemon ก็แบบ อุ้ยหัดใจสู้มันดิอะไรแบบนั้นนะครับ สุดท้าย Doraemon ก็ลากโนบิตะไปห้องครัว แล้วก็เตรียมของพิเศษที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆและโคตรอร่อยด้วยนะครับนั่นคือสเต็กใจสู้ เรียบง่ายชื่อเรียบง่ายวิธีใช้ก็เรียบง่ายคือแค่กินเข้าไป ก็ทำให้คนกินอย่างใจสู้น้ำของพิเศษที่ใช้ได้นะ คือแบบกินเป็นอาหารก็อร่อยแต่พอกินแล้วมันฮึดไงอารมณ์เหมือนยาชูกำลังอ่ะแต่บางครั้งผลออกมามันจะดูโอเวอร์ไปนิดหน่อยก็ตามนะครับแน่นอนตอนแรกโนบิตะก็หลีกเลี่ยงไงก็เลยวิ่งหนีนะครับเลยทิ้งสเต็กไว้ในห้องครัวแล้วแม่ก็บังเอิญเดินมาเห็นพอดีที่ตลกก็คือคุณแม่เห็นสเต็กบนโต๊ะกินเลยเหรอ คือไม่คิดเลยว่าจะเป็นของโนบิตะหรือของ Doraemon นะเนาะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งทามาโกะทำนั้นถูกป่ะนะแต่คือไปกินของคนอื่นโดยที่ไม่บอกกล่าวเขาเลยเนาะแต่แปลว่ากินไปแล้วแหละ แน่นอนทั้งสองคนกลัวเกิดเรื่องก็เลยตามไปด้วยนะครับปรากฏว่าคุณแม่โนบิตะที่กำลังไปซื้อของเนี่ยก็มาเจอแม่สโนะแน่นอน แม่โนบิตะอิจฉาแม่ของสโนะมาตลอดอิจฉาในใจไงแน่นอนรวยกว่าเนาะแต่เขาชอบทำตัวอวดแหละถึงจะไม่อวดมากเหมือนสโนะก็ตามแต่ก็ยังขี้อวดอยู่ดีนะครับ คุณแม่ก็เหมือนไม่ทำตัวโนบิตะที่แบบว่าจะอิจฉาเอาหน้าออกตาเนาะแต่พอกินสเต็กใจสู้ปุ๊บนั่นแหละ เกิดอาการอิจฉามาเต็มที่นะครับทั้งสองฝ่ายเริ่มประชันปากกันนะครับ
เสื้อผ้าสุภาพสวยงามเสมอเลยนะคะ กระเป๋าตังค์ก็ดูนุ่มนวลเข้ากันเข้ากันนะคะคุณนาย
ก็ตามสมควรแบบไม่สุรุ่ยสุร่ายนี่แหละค่ะ
อ๋อจริงด้วยนะคะ มันสำคัญที่เซนส์นี่นะเนอะจริงไหม
ค่ะ ค่ะจริงด้วยแถมไม่ใช่ว่าจะมีเซนส์เรื่องการแต่งตัวทุกคนด้วย
โอ้โห
เอ๊ะ
บางจุดเนี่ยก็ต้องมีเงินก่อนนะคะ ที่จะเข้าใจกันนะคะ อือหือ
สุดท้ายเกิดการต่อสู้กันนะครับโนบิตะ Doraemon และสนุกกลายเป็นพยานไงเพราะสองคนนี้เหมือนจะแข่งกันทำแกงกะหรี่เนาะก็อื่นต้องไปซื้อวัตถุดิบก่อนในห้างนะครับ ที่หาคือแบบแน่นอนความต่างคนรวยคนจนเนาะ แม่ซึโนะก็อ่ะนั่งรถไปนะครับ แต่แม่โนบิตะก็มี Doraemon Doraemon ก็ใช้แผนที่ทางลัดซึ่งมันเป็นทางลัดของแมวนะที่หาคือคุณแม่แบบปีนกำแพงอ่ะ จนเพิ่งตอนหลังมารู้ว่าอ๋อนี่เป็นทางของแมวนะครับและพอรู้ทางของแมวพอเห็นว่าห้ามไปทางนั้นเธอกระโดดลงมาจากบ้านเป็นยอดมนุษย์เลยเรียกว่าไอ้สเต็กใจสู้นี่คนทำให้ร่างกายมีพละกำลังเพิ่มด้วยมั้ง คือเธอโดดมาคือคนธรรมดากระโดดกันไม่ได้แน่แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงแม่บ้านกระโดดแบบนั้นเนี่ยนะ ไม่ใช่แบ็ควิโดว์หน่อย อ่ะศึกครั้งนี้คุณแม่มาถึงห้างก่อนอ่ะชนะรอบแรกพอตามมาได้วัตถุดิบแน่นอนด้วยความที่ แม่สนุกรวยกว่าก็ต้องได้วัตถุดิบดีกว่าเนาะรวยกว่า และพอตอนมาจ่ายเงิน เกิดการแข่งเรื่องคิวกันนะครับสุดท้ายแม่สโนชนะรอบนี้ไปนะครับ พอมาถึงบ้านคราวนี้ก็มาศึกชิงทำอาหารนะครับแน่นอนคนชิมก็เป็นลูกแหละซึ่งแน่นอนว่าแม่สองคนนี้ทำอาหารอร่อยอยู่แล้ว แต่ปัญหาคือทั้งสองคนนี้แข่งกันทำอาหารนานมากนะครับ ทั้งสามคนเริ่มหิวแล้ว แต่ท้ายก็จบลงได้ดีมั้งนะก็คือวัตถุดิบต่างฝ่ายต่างมีไม่พอเหมือนแบบขาดตกบกพร่องกันแล้วกันนะสุดท้ายสองคนก็เลยร่วมมือกันนะครับอ่ะทำแกงกะหรี่ออกมาให้ลูกกินนะครับ แต่แทนที่ลาจบนะครับปรากฏว่าอ่ะในเมื่อทั้งสองคนไม่ได้ข้อสรุปว่าใครชนะงั้นให้ลูกแข่งกันเองนะครับแข่งเรื่องเรียนนะครับก็ซวยเลยครับ แน่นอนในต่างโง่อยู่แล้วสนุกก็ ไม่ถึงกับโง่แต่ก็ไม่ได้ฉลาดอะไรขนาดนั้นน่ะถึงขนาดที่ว่าจะมีครูสอนพิเศษหลายคนมาสอนที่บ้านเนาะเราเห็นบางตอนเนาะและถึงขนาดจะมีครูสอนพิเศษหลายคน ผลการเรียนเท่าที่เห็นสนุกก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรขนาดนั้นน่ะอาจจะมาแบบค่าเฉลี่ยเนาะ นี่ถ้าเกิดสนุกไม่มีคนติวเนี่ยคะแนนมันอาจจะพอกับโนบิตะก็ได้นะ ซึ่งนี่ก็เป็นตอนแรกเนาะซึ่งคุณแม่ก็ยังดูไม่ค่อยซวยเท่าไหร่เนาะ แค่ตกใจพอเจอว่าของพิเศษของ Doraemon นะครับตอนต่อมามาจากตอนบ้านโนบิกลายเป็นเขาวงกตยักษ์ ตอนนี้ผมก็เคยทำไปในตอนเดียวๆนะว่าโนบิตะเกือบฆ่าคนทั้งบ้านด้วยของพิเศษชิ้นเดียวนะครับแถมเป็นของพิเศษที่โคตรอันตรายด้วยซึ่งตอนนี้ก็ยังหมดเดียวกันนะครับเพราะ คุณแม่โนบิตะก็มาซวยด้วยนะครับ โดยเปิดมาเนี่ย โนบิตะก็แบบเหมือนตอนนั้นเขากับแม่ไปบ้านญาติที่รวยๆมั้งโนบิตะเห็นว่าโอ้โหบ้านใหญ่อย่างปราสาทโอ้โหมันหลงทางในเขาวงกตแบบนั้นนะครับ และแกชอบไงแกอยากให้บ้านกลายเป็นเขาวงกตนะครับ โดยมันก็เลยอ่ะงั้นใช้ เขาวงกตสำหรับบ้านก็มีปรับระดับนะว่าจะทำให้บ้านเนี่ยซับซ้อนแค่ไหนนะครับเพื่อเป็นเขาวงกตนะเนาะแรกก็เป็นเขาวงกต basic นะครับโนบิตะสามารถหาทางออกได้ง่ายโนบิตะก็เลยอ่ะงั้นเพิ่ม difficult เพิ่มความยากไปนะครับโนบิตะนะแกคึกมากนะครับและ Doraemon แกก็ทิ้งไอ้ของวิเศษนี้มาในห้องนะครับ ตอนแรกเขาวงกตมันก็ซับซ้อนแหละแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นก็คือสามารถกลับเข้าไปในห้องเดิมได้เพื่อไปหมุนเขาวงกตให้กลับมาเหมือนเดิมแต่คุณแม่ที่ไม่รู้อีโนอีเน่เธอกลับมาไงแล้วพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยก็กลายเป็นห้องโนบิตะเลยนะครับแน่นอนเธอไม่รู้คืออะไรไงก็โทษเธอไม่ได้เธอก็เผลอหมุนไปเนาะสุดท้ายความ difficult ของวงกตนั้นก็กลายเป็นอภิมหาโคตรยากนะครับ very hard นะครับ extreme เลย บ้านนี่คือแบบกลายเป็นความทรงจำของอาเทมในยูกิโอเลยนะครับ และปัญหาก็ตามมาคือโนบิตะปวดฉี่ต่างหากนะครับของวิเศษทั้งประตูไปไหนก็ได้ ห่วงผ่านตลอดก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับ เรียกว่า สวยละ ถึงแม้คุณแม่จะเป็นคนทำให้เรื่องซวยแต่เพราะเธอไม่รู้เรื่องไง เป็นง่ายคนที่มีคือ2ตัวแหละ ทำให้เรื่องมันใหญ่กว่าเดิมนะครับเรียกว่าสิ้นหวังเลยนะครับเพราะคุณแม่เองก็เริ่มเหนื่อยแล้วนี่ถ้าปล่อยไปเรื่องนี่คือพวกเขาได้เฉาตายในบ้านนะแต่โชคดีที่พ่อโนบิตะกลับมาพอดีนะครับ แล้วท้ายก็เผลอไปโดนไอ้ตัวเขาวงกตเนี่ยแต่เขาหมุนฝั่งดีไงเขาให้เขาวงกตกลับไปเหมือนเดิมนะครับก็ happy ตอนจบนะครับถึงแม้ตัวเขาวงกตจะหมุนกลับมาเป็นเขาวงกตเหมือนเดิมก็ตามเรียกว่าตอนนี้โนบิตะเกือบพาแม่ซวยและเกือบพาทุกคนตายทั้งบ้านนะครับเรียกว่าตัวสร้างความชิบหายมากโนบิตะเนี่ยตอนต่อมามาจากตอน ครีมมนุษย์หมาป่าตอนนี้คุณแม่ก็เธอซวยโดยที่เธอไม่รู้ตัวที่จริงเรียกว่าเธอทำชาวบ้านซวยมากกว่านะครับเป็นตอนรั่วๆอีกตอนหนึ่งเนาะ ก็คือคุณแม่ขอดูเรียงความของโนบิตะไงเพราะเธอได้ยินมาจากสนุกแจนว่าโอ้โหเรียงความโนบิตะนี่มัน masterpiece มากนะครับเรียกว่าโอ้โหเป็นเรียงความที่ดีที่สุดที่เคยมีมานะครับ มันจงใจหาเรื่องโนบิตะชัดๆเลยแหละแน่นอนเรื่องความโนบิตะเขียนคือสิ่งที่แกกลัวมากๆไงตอนแรกแกเกินไงเฮ้ยผมคิดว่าโนบิตะแกเขียนวลีได้เก่งนะเขียนเรียงความใช้ได้นะเพราะมันมีเรียงความที่ผมจำได้ในสมัยมัธยมมีอะไรคำนำในเรื่องสรุปเนาะโนบิตะเกริ่นคำนำมาว่าเฮ้ยเขากลัวมนุษย์หมาป่าตอนที่เขาดูหนังเนี่ยมนุษย์หมาป่าเนาะเขาเกริ่นนำไงว่า โอ้โหแค่มนุษย์หมาป่าน่ะเขาก็กลัวมากแล้ว แต่สิ่งที่เขาน่ากลัวกว่านั่นคือแม่โนบิตะตอนโกรธนะครับนั่นแหละ <laughs> เรียกว่าเขาเกริ่นได้ดีนะคือถ้าเกิดเป็นโนบิตะ ตามที่ผมคิดนะแกคงเขียนประมาณว่าหน้าคุณแม่น่ากลัวสุดคงจบแล้วอะ แต่โนบิตะมีการเกริ่นนำอะเอ้ยชื่นชมเว้ยแกเลยความที่ใช้ได้นะ และพอคุณแม่รู้เข้านะครับก็ชิบหายสิโนบิตะนะครับน่ากลัวนั่นแหละหน้าคุณแม่น่ากลัวเลยนะครับโนบิตะก็เลยยิ่งพิสูจน์ทฤษฎีว่านี่ไงคุณแม่โกรธน่ากลัวชิบหายนะครับ Doraemon ก็แย้งว่าเอ้ยมนุษย์หมาป่าน่ากลัวกว่าอีกนะ โนบิตะบอกจะบ้าคุณแม่น่ากลัวกว่ามนุษย์หมาป่ามีจริงที่ไหนกันก็เนาะมนุษย์หมาป่ามาอยู่ในสื่อเนาะแล้วคุณแม่ก็อยู่ตรงนี้เนาะคุณแม่ก็อยู่ในบ้านแต่เวลาก็ต้องน่ากลัวกว่าเนาะ Doraemon ก็เลยอ่ะงั้นมาพิสูจน์กัน ก็เลยใช้ครีมมนุษย์หมาป่านะครับเมื่อทาไปที่หน้าใครบางคนไม่ว่าจะเป็นคนหรือหุ่นยนต์เมื่อเจอของกลมๆก็จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าซึ่งก็คล้ายกับเพื่อน Doraemon คนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยนะครับที่เห็นอะไรกลมๆแล้วก็จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าเหมือนกันนะเนาะแน่นอน Doraemon ก็กลายเป็นดูไม่เหมือนหมาดูเหมือนแรดคูนนะ <laughs> ปกติก็โดนด่าไปแรดคูนอยู่แล้วอันนี้ยิ่งเหมือนแรดคูนก็ไปใหญ่นะครับแต่ปัญหาคือ Doraemon ดันทิ้งครีมไว้หน้ากระจกพอมันกลายเป็นหมาป่าแล้วเนาะ คือจริงไงถึงกลายเป็นมนุษย์หมาป่าเกียร์ควบคุมตัวเองได้เว้ยแค่หน้าเป็นมนุษย์หมาป่าเฉยโดยมันแค่แกล้งโนบิตะไงแกล้งจนลืมทิ้งไอ้ครีมนี้ไปไงแล้วคุณแม่ก็มาส่องหน้ากระจกพอดีเธอก็น้อยใจเหมือนกันในลึกอะ ว่าแบบหน้าเธอน่ากลัวขนาดนี้เหรอ พอมาเห็นครีมนี่คือชิบหายแล้ว นั่นแหละเธอก็ทาไปนะครับซึ่งวิธีแก้ก็ง่ายนะแค่ล้างหน้าก็จบแล้ว แต่คุณแม่ไม่ล้างหน้าไงพอทาเสร็จก็เธอต้องรีบไปบ้านเพื่อนของเธอนะครับ คราวนี้ชิบหายแล้ว เพราะว่าข้างนอกอะไรกลมๆคงมีเต็มไปหมดแหละ ที่จริงแว่นโนบิตะก็กลมนะทำไมถึงไม่กลายเป็นมนุษย์หมาป่าก็ช่างเถอะอ่ะพอแม่ออกไปแล้วโนบิตะก็เลยอ่ะงั้นทิ้งเลยนะครับโนบิตะก็งั้นทำการบ้านดีกว่าเพราะโดราเอมอนคนผิดไงมึงทิ้งของไว้เองนะครับเนี่ยกรรมตามสนอง Doraemon แล้ว Doraemon ก็เลยต้องหาทางไม่ให้แม่กลายเป็นมนุษย์หมาป่านะครับ เรียกว่าแค่ต้นทางก็ชิบหายแล้วพอหน้า Doraemon มันกลมไง Doraemon ก็เลยต้องทำหน้าให้มันแบบ ยืดๆนะครับเพื่อไม่ให้ดูกลมๆนะครับและพอเจออะไรกลมๆ Doraemon ต้องหาทางหลีกเลี่ยงนะครับทั้งลูกโป่งเด็กก็เอามาอมในปากนะครับเด็กก็งงสิ หรือแบบพวกชิซุกะกำลังเล่นเหมือนอะไรโดดพื้นวงกลมอะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็ไม่รู้ชื่อนะ Doraemon ก็เลยลบนะครับเรียกว่าใจร้ายกับสาวๆมาก หรือแบบแจนกับสโนเตะบอลอยู่ Doraemon รีบเตะฟุตบอลทิ้งจะโดนแจนกับสโนอัดจนน่วมจนหน้า Doraemon ไม่กลมแล้วก็ถือว่าแก้ปัญหาได้เนาะเจอแทงน้ำกลมๆอีก Doraemon ก็ต้องใช้ไฟฉายย่อส่วนนะครับจนมาถึงบ้านปัญหาคือแค่หลอดไฟหน้าบ้านก็กลมแล้วก็ชิบหายสิครับรู้สึกเพื่อนของแม่โนบิตะชื่อซัจจังเนาะตามที่ทามาโกะเรียกนึกว่า Doraemon คือหาทางไม่ให้คุณแม่กลายเป็นมนุษย์หมาป่าไงซึ่งก็ทำให้คุณแม่รำคาญนะก็เลยไล่ออกนอกบ้านไปเลยนะครับ แน่นอนก็ซวยสิครับสุดท้ายซัจจังเห็นแม่กันแล้วป่าก็สลบไป Doraemon ก็ต้องใช้กล่องพยาบาลจนทำให้เธอตื่นแต่พอเห็นหน้าแม่โนบิตะก็สลบอีกรอบนะครับ คุณแม่โนบิตะก็น้อยใจไงแบบน่ากลัวขนาดนี้เหรอกลับบ้านดึกนะครับแล้วบังเอิญความโชคดีความโชคร้ายโจรจะมาปล้นพอดีนะครับทำไมโจร Doraemon ต้องหน้าแบบทุกคนวะรู้สึกหลายครั้งนะโจรใน Doraemon หน้าตาแบบเนี้ยเหมือนเป็นใจแอนไว้หนวดอะแน่นอนโจรมันส่องไฟใส่หน้าแม่คุณแม่เห็นก็กลายเป็นมนุษย์หมาป่านะครับโจรก็หนีเลยนะครับกลับบ้านมาก็มันจะดีนะแต่คุณแม่ก็ยิ่งแบบน้อยใจไงหน้าฉันน่ากลัวขนาดนี้เหรอวะอะไรแบบนั้นนะครับก็สงสารเนาะ เรียกว่า Doraemon เรียกว่าเพราะ Doraemon ลืมทิ้งของนี่แหละพาซวยเลยนะครับ ตอนต่อมามาจากตอนที่ชื่ออ่านยากมากนะครับอะไรออกกำลังกายใช้ฮัตสึเรตติ้งเฮาส์นะครับ นี่ก็เป็นตอนหนึ่งที่ไม่ใช่แค่แม่โนบิตะซวยแม่สโนก็ซวยไปด้วยนะครับและตอนนี้โนบิตะไม่โดนอะไรเลยโนบิตะเนี่ยโคตรชิลอ่ะโคตรสบายมากนะครับ และตอนที่ต้นเหตุอ่ะก็มาจากตัวโนบิตะเองนะครับ แต่โนบิตะก็ไม่ทำอะไรไม่ดีเนาะ โดยเปิดมาเนี่ยโนบิตะแกนอนเหมือนเดิมนะครับ Doraemon ก็แบบเฮ้ยหัดออกกำลังกายบ้างสิอะไรแบบนั้นนะครับ Doraemon ก็เลยอ่ะงั้นจะแก้เผ็ดช่วยโนบิตะนอนเนี่ยก็เลยใช้ของวิเศษนะครับไอ้ชื่อยากเลยออกกำลังกาย Hassing Letting House เนี่ย คล้ายๆกับไอ้คำกฎสำหรับบ้านเมื่อครู่นะครับอันนี้คือเปลี่ยนให้บ้านกลายเป็นสถานที่ออกกำลังกาย เหมือนเกมอะถ้าเกิดเราไม่ทำตามเงื่อนไขอะก็จะไม่สามารถจบได้นะครับแล้วมันก็แบบอาสะใจแน่นอนแต่ช่วงที่มันกำลังติดเนี่ยโนบิตะดันจะออกกำลังกายพอดีเนี่ยแกก็เลยออกไปเล่นเบสบอลนะครับเราจะเห็นได้ว่าถึงแม้โนบิตะชอบนากาวันแค่ไหนแต่แกก็อยากเล่นเบสบอลนะถึงแม้แกจะกากแค่ไหนก็ตามนะครับ เรียกว่าแกก็ไม่ได้ขี้เกียจ 100% เนี่ยแกยังมีส่วนที่อยากแบบขยับร่างกายเนาะอยากกระฉับกระเฉงอะเนาะแต่แหละโนบิตะออกไปแล้วนะครับโนบิตะก็ไม่ซวยนะครับและคนที่ซวยก็คือคุณแม่ที่จู่ ก็ไม่รู้ทำไมเธอถึงพาแม่สโนมาที่บ้านนะครับแน่นอนเธอก็โดนแม่สโน ไม่ถึงกับดูถูกอะแต่คือแบบเหน็บอะโดนแม่สโนเหน็บตั้งแต่บ้านเล็กเลยนะครับ
อุ้ยตายน่าอิจฉาจังเลยนะคะท่าทางน่าจะทำความสะอาดง่ายสินะคะแบบนี้
คะ เออเออเออค่ะ
งั้นขอรบกวนนะคะ
เรียกว่านิสัยก็ไม่ต่างสโนะหรอกแค่ดูเกรงใจนิดหน่อยมั้ง แน่นอนพอเข้ามาในบ้านโดเรมอนก็เตือนเลยนะว่าบ้านเนี่ยกลายเป็นที่ออกกำลังกายแล้วแม่สนุกก็สนุกไงก็เลยเข้ามาในบ้านนะครับแน่นอนก็เจอแต่ลู่วิ่งนะครับพอเข้ามาในห้องก็กลายเป็นแทมเบอรินนะครับสวยละ Doraemon ก็ต้องรีบไปปิดเครื่องออกกำลังกายที่ว่านะครับแต่ นั่นแหละบันไดก็กลายเป็นเหมือนที่ปีนเนาะส่วนฝั่งแม่ทั้งสองคนก็โดนอะไรจับเหวี่ยงหมุนๆนะครับแต่แม่สองคนถือว่าแข็งแรงนะหมุนตัวได้ขนาดนั้นนะครับ Doraemon นี่คือแทบจะไม่ไหวแล้วพอมาถึงหน้าห้องก็เป็นเหมือนอะไรที่กระโดดเนาะให้โดดข้ามเนาะแต่แหละ Doraemon ก็ไม่สามารถไปถึงนะครับส่วนแม่แม่ทั้งสองผมก็ตลกสองคนนี้นะคือแบบคือสองเนี่ยก็รู้นะว่าสถานการณ์ในบ้านเนี่ยมันไม่ปกติไงการออกกำลังกายแล้ว ก็บอกใจแต่ตามมารยาทเนาะคือต้องเตรียมน้ำชาให้แขกเนาะงั้นไปห้องครัวกันเถอะนะครับแน่นอนกว่าถึงห้องครัวก็ลำบากสิส่วนห้องโนบิตะก็กลายเป็นน้ำท่วมไปแล้วนะครับและตอนนี้เห็นว่านิสัยของแม่สโนะเริ่มไม่มีความเกรงใจแล้วพอคุณแม่ถามว่าจะเอาชาอะไรจะเอากาแฟอะไรคือแบบแม่สโนะนี่คือแบบเหมือนจงใจ เหน็บว่าตัวเองรวยงั้นขอบลูเลมอนฉันขอแบบ แน่นอนแม่สโนะก็บอกต่อถ้าเกิดไม่มีสองอย่างว่าขอน้ำเปล่าแล้วกัน เรียกว่าคือกึ่งๆดูถูกเลยอะ
คุณแม่ซูนิโอคะจะรับกาแฟหรือชาดำดีล่ะคะ
ถ้าเป็นกาแฟก็ขอเป็นบลูเมลเทนนะคะถ้าเป็นชาดำขอเป็นดาร์จิลิงนะคะถ้าไม่มีก็ขอน้ำเปล่าก็ได้ค่ะใส่อุทัยด้วย
งั้นเป็นน้ำเปล่านะคะ
คือเธอก็น่าจะรู้ว่าบ้านโนบิตะไม่มีของแบบนั้นเนาะ ทำให้รู้ชัดเจนเลยว่านิสัยของสโนได้มาจากใครนะครับแต่แน่นอนว่าไอ้แคนน้ำที่จะเสิร์ฟเนี่ยก็ต้องเจอกับศึกออกกำลังกายตั้งหลายรอบนะครับ ส่วนด้านโนบิตะนั้นชิลมากแกเล่นเบสบอลและตีโดนลูกด้วยผมสงสัยมาก ปกติบางตอนที่โนบิตะต้องแข่งเบสบอลหรืออะไรก็ตามเนี่ยแกตีแทบไม่เคยโดนเลยแต่เนี่ยตีโดนอ่ะ แล้วไม่ตอนธรรมดาเนี่ยคือโนบิตะไม่มีอะไรกดดันอะไรเลยคือแบบ เฮ้ย มันไปได้ยังไงวะมันเป็นตอนผมอึ้งมากอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้ทุกตอนวะอ่ะถึงแม้อ่ะแกอาจจะรับลูกได้ก็ตามอ่ะแต่ตีโดนลูกได้อ่ะไม่ธรรมดาโนบิตะเนี่ยชื่นชมนะครับแต่ก็จะเห็นเลยว่าโนบิตะตอนเนี้ยแกอยากออกกำลังกายจริงแกไม่ใช่คนขี้เกียจอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ในขณะเดียวกันคนที่ซวยเพราะโนบิตะเนี่ยก็กำลังจะซวยอยู่นะครับตอนนี้คือทั้งสองแม่กลายเป็นตัวตลกไปแล้วนะครับ
ไปเลย
ไปเลยค่ะ คุณแม่สองคนไปชั้นสองค่ะ
ไป อุ้ยคือว่า เฮ้ย โอ้ย
โอ้โหระบำใต้น้ำนะคะแบบนี้
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้โห
และสุดท้ายพวกเขาก็สามารถปิดเครื่องให้สำเร็จนะครับโนบิตะกลับบ้านมาโอ้ออกกำลังกายดีจังเลยนะครับแล้วก็มาเห็นพ่อแม่กับ Doraemon นอนแบบ นอนสลบสลายนะครับโนบิตะก็บอกว่าเฮ้ยนอนทำไมออกกำลังกายกันอะไรแบบนั้นนะครับเรียกว่าไม่รู้เรื่องอะไรโนบิตะเนี่ยคือเหตุเกิดอะเพราะโนบิตะมันนอนไงแล้ว Doraemon คืออยากจะแก้เผ็ดแต่กลายเป็นว่าคนทางบ้านต้องมาซวยนะครับรวมถึงแม่สโนะด้วยและมาถึงตอนสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาจากตอนที่มีชื่อว่าท่านแม่แห่งแวร์ซายเรื่องนี้ ทามาโกะก็ไม่ได้ซวยอะไรขนาดนั้นแต่เธอไม่รู้ว่าเธอกำลังจะซวยนะครับและเธอกำลังถูก NTR ในตอนเนี้ย เรียกว่าสงสารพ่อโนบิตะมากนะครับ ด้วยความที่กำแพงภาษาไม่รู้เรื่องเนาะคือถึงแม้อาจจะไม่ซวยเท่าตอนที่แล้ว แต่ถ้าเกิดเรื่องราวมาดำเนินต่อไปแบบนั้นน่ะ คุณแม่โนบิตะจะซวยแน่นอนนะครับโดยท่านแม่แวร์ซายเนี่ยเปิดมาก็เหมือนเก็บของจะเคลียร์ของในตู้เก็บของเนาะ และของที่ตกออกมาเนี่ยหนึ่งนั้นก็เป็นล่อแห่งแวร์ซายนะครับล่อแห่งแวร์ซายใครเป็นคนตั้งชื่อใครเป็นคนแต่งว่าเอาล่อแห่งทรายเนี่ย คือม้าแห่งแวร์ซายจะลาก็ได้นี่ล่อเลยนะครับใครแต่งมาโคตรครีเอทีฟอะเอาล่อมาเป็นชื่อเรื่องนะครับและดูเหมือนจะเป็นการ์ตูนโปรดของแม่ในวัยเด็กเนาะก็แนวแบบความรักของราชวังแวร์ซายนะครับ ที่ฝรั่งเศสคุณแม่ก็เลยเหมือนแบบอย่าออกไปวังแวร์ซายสักครั้งจังเลยนะครับ โนบิตะกับ Doraemon ก็ว่างั้นอยากจะช่วยด้วยเนาะ ก็เลยใช้ของพิเศษเครื่องสลับพื้นที่และเวลาก็แค่เอาสีมาทาแล้วบ้านแล้วตัวบ้านก็จะย้อนกลับไปในแวร์ซายนะครับซึ่งผมคิดว่าไม่น่าเป็นความคิดที่ดีเท่าไหร่นะ แล้วคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องไงเธอจอบไปจ่ายตลาดโดยไม่รับคำเตือนจาก Doraemon นะครับพอออกไปก็กลายเป็นแวร์ซายเลยนะครับแล้วระหว่างเธอเดินมาเนี่ยก็เกือบโดนชนนะครับซึ่งคนที่ว่าเนี่ยก็เป็นถึงกับราชาผมก็ไม่รู้นะว่าราชาคนเนี้ยเขาอ้างอิงมาจากราชาคนไหนในฝรั่งเศสเนาะถ้าเกิดใครรู้ก็มาเมนกันได้นะครับเพราะในเรื่องเขาไม่ได้บอกว่าเขาคือใครเนาะ รู้แค่ว่าเขาคือราชานะครับ และเขาก็เห็นหน้าแม่ตอนถอดแว่นนี่คือเขาหลงรักเลยครับแถมเป็นสาวแกร่งไงคือแบบเป็นสาวที่เหมือน ไม่หวาดกลัวต่อราชาไงเลยถูกใจมากทั้งที่ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกันและกันเลยนะ ถึงแม้ตัวพระราชาจะใช้ภาษาญี่ปุ่นแต่เอาจริงคือใช้ฝรั่งเศสแหละแต่เหมือนนักพากย์ก็คงไม่อยากจะมาวุ่นเรื่องการใช้ภาษาเนาะอารมณ์เหมือนการ์ตูนอนิเมะเรื่องเกตอะเรื่องเกตมันเป็นแนวเปิดประตูที่แบบยุค แนวต่างโลกที่แบบแหละแนวยุคกลางแฟนตาซีมาเจอกับแนวทหารนะเนาะถึงแม้ฝั่งอีกโลกหนึ่งจะใช้คนละภาษาแต่เวลาทำอนิเมะเนี่ยก็คงลำบากแล้วกันตั้งภาษาเนาะก็เลยพูดญี่ปุ่นไปแล้วกันแต่ตีความว่าเขาพูดอีกภาษาหนึ่งนะครับแน่นอนเขาเชิญคุณแม่ไปในวังเลยนะครับเรียกว่าเหมือนตกหลุมรักแม่แต่แรกพบนะครับ ส่วนโนบิตะ Doraemon และคุณพ่อก็ตามหาแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับส่วนคุณแม่นั้นเข้าใจว่านี่เป็นเหมือนการถ่ายหนังไงแต่ก็อินมากโอ้โหดูประณีตดูละเอียดจังนะครับ แน่นอนราชาเนี่ยเหมือนต้องการให้คุณแม่มาเป็นสนมเนาะเพราะจากการที่แปลซับนะเคยซับเหมือนให้บริการไงก็เดาว่าน่าจะเป็นสนมนะคุณแม่เขาจะผิดคิดว่าเฮ้ยจะให้มาถ่ายหนังหรือมาชมราชวังเนาะ อันนี้ขอนอกเรื่องหน่อย ที่ผมดูเนี่ยเป็นเวอร์ชันซับไทยใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นเนาะ พอผมได้ฟังเสียงคุณแม่เนี่ยมาทำให้ผมสลัดภาพโบอาแฮนค็อกไม่ได้แล้วอะ เพราะคนพากย์ญี่ปุ่นของคุณแม่เนี่ยก็คือคนเดียวคนพากย์โบอาแฮนค็อกในวันพีซนะครับ เพราะเสียงสองคนเนี่ยรูปแบบสำเนียงเหมือนกันเป๊ะเลยอะ และยิ่งตอนเนี้ยคุณแม่ทำเสียงกระดีกระดาแบบโอ้โหวังแวร์ซายสวยจังเลยเนี่ยมันโคตรเหมือนโบอาแฮนค็อกตอนกระดีกระดาเรื่องลูฟี่นะครับ <laughs> เรียกว่าแยกกันไม่ออกแล้ววะ
撮影の見学をさせてくれるんですか？一度見てみたかったの、映画の撮影。そうだ。ルフィ、もしやそなた、わらわがここにいると知って来てくれたのか。知らずしてこの再会、まさに運命。
อ่ะกลับเข้าเรื่องเนาะโนบิตะกับโดเรมอนไม่สามารถเข้าไปในปราสาทได้ยามก็บอกว่าเอ้ยราชาเนี่ยจะมีหญิงสาวคนใหม่มาแล้วซึ่งนั่นก็คือแม่เนี่ยแหละน้องแม่โนบิตะบอกเอ้ยถ้าเกิดแม่กลายมีพระราชานี่มันเป็นเรื่องใหญ่นะพ่อโนบิตะนี่คือแบบจ่อยสงสารพ่อโนบิตะมากนะครับ <laughs> ก็น้องมาทำอะไรไม่ได้น้องเป็นคนธรรมดานี่คือกษัตริย์เนาะคือแม่จะโดน ATR นะ นี่ว่าตอนนี้จริงแอบแอบ dark หน่อยๆนะครับทั้งสามคนแล้วต้องปลอมตัวเป็นคนในฝรั่งเศสแบบตัวรู้ๆว่าเข้าไปในวังนะครับ ในวังนี่ก็ได้ผมนึกถึง Assassin's Creed Unity เนาะตอนที่อะไรอาร์โนโดเรียนตอนเด็ก เดินในวังแล้วใช่วันเดียวกันเปล่าจะไม่ได้นะแล้วพ่อเขาถูกเทมพลาสังหารนะครับส่วนคุณพ่อนี่คือแบบตอนแรกก็ห่วงเรื่องแม่แต่พอเห็นสถาปัตยกรรมของปราสาทก็เนาะหลายคนก็จะว่าคุณพ่อนั้นเก่งศิลปะนะครับพอมาเห็นสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสเขาก็ต้องแบบชื่นชมเนาะถึงแม้มันจะไม่ใช่เวลามันจะมาชื่นชมก็ตามมันเนาะ แม่ก็โดนแย่งกันนะ ส่วนคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับพอโดนจับแต่งชุดเนี่ยก็นึกว่าเอ้ยจะมาถ่ายหนังหรือว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นนักแสดงหรือเปล่านะครับเสียงกระจี้กระด้าเหมือนแฮนค็อกมากอะและราชานี่คือแบบจีบแม่โนบิตะชัดเจนนะครับคือแบบโอ้มันแบบอยู่ด้วยกันแบบนั้นส่วนคุณแม่ก็จะบีบคิดว่าเหมือนราชา ที่เธอก็จะบีบคิดว่าคงเป็นทีมงานถ่ายหนังมาฝากฝังเรื่องการแสดงกันสักอย่างไงแหละและท้ายพ่อโนบิตะไดมอนก็มาแย่งแม่ไปนะครับแล้วเกิดการต่อสู้กันนะครับตอนแรกโนบิตะก็ใช้ดาบสายฟ้าโดยคงจัดการพวกลูกกระจอกได้หมดแหละ แต่พอแบบท้าดวลกับราชาไงดาบสายฟ้าโดยคมลูก็ได้มาแบตหมดซะก่อนนะครับ แต่คุณพ่อคราวนี้คุณพ่อขอสู้แทนไงซึ่งคุณพ่อก็ชนะได้ด้วยความฟลุกๆนะครับแต่พระราชาก็ยอมเนาะง่ายดีเนาะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าใครคือราชาคนนี้คนที่คือใครอ่ะถ้าใครรู้ก็เม้นด้วยนะครับหรือว่าเป็นราชาสมมุติสุดท้ายเขาก็กลับบ้านกันเนาะคุณแม่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรตั้งแต่ต้นนะครับนึกว่าถ่ายหนังเสร็จแล้วนะครับแต่ตอนจบก็ happy ไงกลายเป็นคู่สามีภรรยาที่มาเต้นรำสไตล์ฝรั่งเศส ในสวนหลังบ้านนะครับซึ่งนี่ก็เป็นความซวยมั้งนะของคุณแม่โนบิตะนะครับนี่ตอนล่าสุดนี่คือเธอยังไม่รู้ว่าเธอกำลังจะซวยนะ <laughs> ซึ่งท่านผู้ชมคิดยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับช่อง Art Talkative ทางกอซิลล่าเอยลูบี้เอยปาสดิบเอย Doraemon เพียเตอร์เทอร์มิเตอร์คอมาเคอร์สายยาสุพันธ์ก็ติดตามได้นะครับ ผมมี Facebook แฟนเป็นตัวเคยถามและมาถามในเฟซได้ในทูไม่สต็อปอะไรสำหรับวันนี้ก็เตือนลาไปก่อนสวัสดีครับ